สวัสดีจ้าพี่น้อง มื้อนี้สิซุปบักเขือเด้อพี่น้องเด้อ ซุปบักเขือสู่กิน บักเขือใหญ่สองหน่วยพี่น้อง บ่หลายคนเลยเฮ็ดบ่หลายจ้ะพี่น้องจ้า นี่แหละจ้ะ เฮามาเฮ็ดกันเลยเนาะจ้ะพี่น้อง ตำปลาทูแล้วพี่น้อง สิป่นใส่ปลาทูจ้า มากินนำกันเด้อพี่น้องเอ้ย จ้า นี่แหละ มะเขือพี่น้อง จ้า มะเขือใหญ่พี่น้องเอ้ย ลงไป ตำมันแหลกๆ นะพี่น้อง จ้า บ่หลายคนพี่น้อง เฮ็ดกินหน่อยๆ บ่เฮ็ดหลาย พี่น้องจ้า ก่อนอื่นก็อย่าลืมกดติดตามให้นำแน่เด้อพี่น้อง เข้ามาเบิ่งใหม่ ซุปบักเขือแซ่บๆ สู่กินพี่น้อง ใส่ผักหอมพี่น้อง ผักหอมก็มีต้นหอม ผักชีฝรั่งนะพี่น้อง จ้า ใส่ลงไปเนาะพี่น้องเนาะ น้ำปลา ผงชูรสพี่น้อง ใส่หลายแซ่บหลาย ใส่หน่อยแซ่บหน่อยจ้า พี่น้องเอ้ย ตามใจชอบเด้อพี่น้อง ใส่ลงไป พี่น้องเอ้ย มาเด้อ มากินนำกันพี่น้อง พี่น้องป้องปาย มากินนำกันเด้อจ้า เห็นฮุ่งบ่พี่น้อง เห็นเนาะ เปิดไฟเอาพี่น้องจ้า น้ำปลาผงชูรสใส่ลงไปแล้ว ปลาร้าพี่น้อง ใส่ลงไป ใส่ครบเบิดทุกอย่างเลยพี่น้องจ้า ซิมดู แซ่บบ่ แซ่บพี่น้อง แซ่บ มาเด้อ มาเด้อ กินนำกันเด้อพี่น้อง แล้วแล้วบาดนี้ จ้า มาจ้าพี่น้อง แล้วแล้วกินนำกัน ซุปบักเขือพี่น้อง นี่ละผักกะจังซี่ละ นึ่งกุ้งก็มีพี่น้อง มาเด้อจ้า มาเด้อจ้า ขนม พี่น้องจ้า มาเด้อ กินนำกันพี่น้อง มาจ้ามา ซุปบักเขือเป็นตาแซ่บบ่ มาเด้อ ข้าวตุ้ยนำกันพี่น้อง ข้าวเหนียวฮ้อนๆ